สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับผมมาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับผมใครหารุ่นนี้อยู่ต้องบอกว่าห้ามพลาด ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับผม เอ็ม ที ศูนย์ สาม ปี สองพันสิบแปด ออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันเจ็ดร้อย สี่ ปี ออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันเจ็ดร้อย สี่ ปี เป็นไงเออของแต่งเยอะด้วยนะ พร้อมออกทริปเลยนะครับ รถบ้านมือเดียว รถบ้านมือเดียวกุญแจ สอง ดอก book service ครบนะครับผมเดิมทั้งคันมีของแต่งอีกรอบคัน สวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้หาที่ไหนครับ Bike Nice shop หามาให้แล้วพี่น้อง <laughs> สวยๆเลยนะครับ บอกแล้วเข้ามาอีกอีกหลายคันมีทั้ง แซด หกห้าศูนย์ ไมล์ แปดพัน นะครับ แซด สามร้อย ไมล์ สองหมื่น นะครับผมแล้วก็มี ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ปี สิบเจ็ด ไมล์ สองหมื่น นิดๆนะครับผมมีอีกเยอะนะมีอีกเยอะนะรอติดตามได้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้เราไปดูรอบคันว่าของแต่งแล้วสวยมันสภาพเป็นยังไงนะครับผมโอเคเราไปดูกันฮะสวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice shop ด้วยนะครับเป็นไงเออเป็นไงสวยเลยนะครับผม Bike Nice shop จัดให้ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ สาม นะ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ สาม ปี สองพันสิบแปด หายากแล้วนะครับผมสีนี้หายากดูของแต่งนะดูของแต่งเดี๋ยวค่อยมาไล่ของแต่งกันนะครับผมโอเคเราไปดูรอบคันกันเลยนะไฟหน้าสวยๆนี่ครับไฟหน้าสวยๆนะฮะบางคนสวยๆยางเดิมจากโรงงานยังเป็นยางเดิมจากโรงงานอยู่นะจานเบรกสวยๆแบบจานเบรกหน้าสวยๆนะครับผมเครื่องใส่กิ้งนะดูตาแมวก็รู้นะครับตาแมวใสๆเลยนะครับผมเครื่องใส่กิ้งเครื่องใสนะครับท่อเดิมจากโรงงานนะจานเบรกหลังก็สวยๆนะครับผมจานเบรกหลังก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะเบาะสวยๆนะเดี๋ยวค่อยมาไล่ของแต่งกันนะครับผมเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่โอ้โหสวยๆถังน้ำมันสวยๆนะอืมเรามาดูนะฮะท้ายเดิมจากโรงงานครับท้ายเดิมคือคันนี้เดิมๆทั้งคันแล้วไม่พอนะเสริมมากระเป๋าหลังอีกนะครับผมไฟสปอตไลท์อีกสี่ดวงนี่สว่างจ้าตาแตกเลยทีเดียวนะโอเคเป็นไงนี่โซ่สเตอร์สวยๆสเตอร์ใสกิ้งนะครับผมรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะเครื่องใสกิ้งนะเออเครื่องใสกิ้งสวยๆเลยนะครับผมนี่นะโอเคนี่เป็นไงสวยเลยนะครับผมฝากสวัสดีปีใหม่อีกหนึ่งรอบด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะโอเคนะประมาณนี้เราไม่ได้ของแต่งเลยนะครับของแต่งนี่กระเป๋าหลังกระเป๋าหลังนี่คือ custom เองนะเออผมไปคุยเจ้าของก็เจ้าของแบบหุ้มผ้าไว้อย่างดีนะหลังๆไม่ไม่ได้ขี่เลยผมก็เลยแบบเขาเลยทักมาว่าขายผมก็ซื้อนะครับผมโอเคสภาพแบบนี้ปฏิเสธได้ไงครับเพื่อนๆในกระเป๋าหลังนะกระเป๋าหลังมีกุญแจด้วยนะมีกุญแจให้ให้ด้วยสองดอกนะฮะกระเป๋าหลังอันนี้ custom เองหายากนะฮะไม่หาไม่ได้จากจากจากเมืองไทยนะที่อาจจะเป็นที่นี่ที่เดียวที่นะ custom เองดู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 งานนะ custom เองแข็งแรงนะแข็งแรงเลยนะครับแน่นปึกเลยนะเบาะสวยๆนะครับผมมีอะไรอีกนะมีสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์พร้อม crash bar ตัวนี้ด้วยครับข้างละสองดวงนะข้างนี้สองดวงข้างนี้อีกสองดวงนี่ข้างนี้อีกสองดวงสว่างจ้านะครับสว่างจ้าตาแตกเลยทีเดียว นะประมาณนี้ชิวแต่งทรงสูงนะ พร้อมออกทริปเลยนะครับชิวแต่งทรงสูงมีการ์ดหม้อน้ำให้ด้วยนะครับการ์ดหม้อน้ำตรงรุ่น เอ็ม ที ศูนย์ สาม นะครับผมมีกันรอยจาก Yamaha นะครับผม แล้วก็สติ๊กเกอร์ลาย Kevlar ฝาถังน้ำมันของ Yamaha ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับกุญแจสองดอกนี่กุญแจสองดอก book service ครบนะคันนี้นะกุญแจสองดอก book service กุญแจสองดอกกุญแจกระเป๋าลังอีกสองดอกนะกุญแจกุญแจกระเป๋าลังอีกสองดอกโอเคเรามาดูเลขไมล์คันนี้ไมล์น้อยมากนะ น่าจะเท่ากับคันที่แล้วเลยนะครับหมื่นสี่ แม่เจ้า book service ครบนะกุญแจสองดอก book service ครบย้ำอีกทีนึงนะครับผมอ่าซื้อมาจากเจ้าของโดยตรงนะอยากเช็คก็เช็คกับเจ้าของได้เลยหรือเช็คจากศูนย์ได้เลยนะโอเคมา อืม ไม่ได้ช็อปประมาณนี้เลยนะครับเรามาสตาร์ทเครื่องกันนะ เห็นไง เออ สวยใสเครื่องนี้ต้องบอกว่าเครื่องระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกคันที่ Bike Nice Shop ขายไปนะครับนอกจาก Bike Nice Shop test ก่อนส่งทุกคันแล้วนะครับผม test ระบบพงระบบไฟนะครับระบบเครื่องเรียบร้อยเกือบทุกคันแล้วนะครับผม Bike Nice Shop รับประกันสองเดือนนะครับที่อื่นอาจจะเดือนหรือต่อ Bike Nice Shop สองเดือนนะครับลูกค้าใช้ไปเลยนะครับสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับผมอ่ะรับประกันระบบไฟระบบเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออมีปัญหาอะไร Bike Nice Shop เคลมให้ทุกอย่างนะครับการบริการต้องเป็นประมาณนี้นะครับใครซื้อจาก Bike Nice Shop จะรู้ดีนะจะรู้ดีโอเคนะเนียนกิฟ คันนี้ต้องบอกว่าเนียนกิฟนะครับ ในเนียนกิฟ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 เลยนะ โอเคนะครับผม อ่ะ ใครสนใจคันนี้นะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือจะ add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับผมยินดีเลยนะฮะโอเคนะใครหาอยู่ เอ็ม ที ศูนย์ สาม ปี สองพันสิบแปด คันนี้ปีสุดท้ายแล้วนะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นไฟเอเลี่ยนนะเปลี่ยนปีสุดท้ายนะครับปี สิบแปด ปีสุดท้ายนะครับที่ผลิตนะครับหน้านี้หล่อจริงนะ ผมถามลูกค้าหลายคนบอกว่าเฮ้ยชอบหน้านี้มากกว่าอีกอย่างหนึ่งนะออกรถศูนย์บาทนะผ่อน สองพันเจ็ดร้อย สี่ ปีนะออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันเจ็ดร้อย สี่ ปีแม่เจ้า นะครับผมอืมแบบนี้เลยนะไม่ได้ช็อปแบบนี้เลยนะครับผมสีนี้โครงน้ำเงินสีดำลายน้ำเงินแบบนี้หายากผมบอกเลยหายากนะหายากในราคาแบบนี้ด้วยเงินสดจัดไป แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ เก้าหมื่นหกพัน บาทจดจัดไปนะ อืมจัดไปสวยๆเลยสวัสดีปีใหม่ด้วยอีกรอบหนึ่งเนี่ยพูดไปพูดมาวนงงกับตัวเองนะ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวมีเข้าอีกหลายคันนะครับผมมี แซด หกห้าศูนย์ นะเข้าแล้วก็มี แซด สามร้อย นะครับ ปีสิบเจ็ดนะครับ แซด หกห้าศูนย์ ปีสิบเจ็ดนั่นนะสิบหก สิบเจ็ดแล้วครับนั่นก็ออกรถศูนย์บาทหมดเลยทุกคันนะช่วงนี้ออกรถศูนย์บาทหมดหมดเลยทุกคันแล้วก็ผ่อนไม่แพงด้วยนะครับผมแล้วเลขไมล์ไม่เยอะเลยนะอ่ารับประกันเลขไมล์ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับการ เอ่อเขาเรียกว่า คู่มือนะอ่ะไม่ไม่ไม่เชิงคู่มือแล้วกันนะครับผมก็ให้กับมือใหม่หัดขับบิ๊กไบค์นะครับวิธีการดูแลรถนะครับวิธีการสังเกตอาการรถนะครับผมแล้วก็ เอ่อพวกสัญลักษณ์บนหน้าปัดจอมีว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับ เดี๋ยวผมรอเวลาว่างๆเดี๋ยวผมทำคลิปให้เลยนะครับ สัญญานะสัญญานะปีนี้สัญญา โอเคนะ แค่นี้ประมาณนี้นะครับผมโอเค เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ สวยๆแบบนี้ใครหาอยู่โทรมาได้เลยนะครับผมหรือจะ add ไลน์มาผมก็ได้นะครับ ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับผมประมาณน่าจะเกือบ หกพัน follower แล้วขอบคุณมากจริงๆนะครับผมปีนี้รับประกันคุณภาพเน้นๆแน่นอนขอบคุณครับ